ว่าวจุฬาครับจุฬาตัวใหม่ครับขนาดหนึ่งร้อยยี่สิบสี่นะครับปีก เป็นสูตรสามส่วนประยุกต์นะครับนี่เทคแรกนะครับเซียนวีเป็นคนปล่อยให้โอเคครับติดตามครับผม เทคแรกครับผมติดตามครับ นะครับ มีการเอียงครับผมมีเอียงครับพวงครับมีพวงอยู่ ต้องแก้หน่อยครับ เดี๋ยวต้องแก้เอียงหน่อย เทคสองครับเทคสอง ดูอาการครับลมหมดครับวันนี้ หมดลม โอเคครับตอนนี้ก็ ขึ้นไปแล้วครับผ่านแล้วครับตอนนี้ปรับไป สองรอบนะครับ วิ่งสองรอบขึ้นเลย แต่ยังมี เอียงหน่อยครับเอียงทางขวาของว่าวนะครับถ้าเกิดลมแรงจะจัด แต่ว่าก็ถือว่าอยู่ได้ครับเดี๋ยวก็ ค่อยเอาไปแก้ครั้งเดียวตอนเราลงเลยครับตอนนี้น่าจะ อยู่ได้ครับผม นี่ครับขึ้น ชันดีเหมือนกันครับ ตรงนิ้วเลย ครับ ตอนนี้ก็มีว่าวอยู่ สี่ห้าตัวนะครับ นี่ครับว่าวจุฬาว่าวหำตรงแล้วก็ จุฬาตัวแดง ตัวนี้เป็นว่าวตัวเก่งนะครับเนี่ยของ เซนเติ้ลครับผมผมทำให้ปีที่แล้วนะครับตัวนี้ ตอนนี้เขาบอกว่าชอบมากเลยตัวนี้เอาไปตลอด เอาไว้ เอาไว้ test test ลมเขาว่าตัวนี้ขึ้นง่ายเขาบอก โอเคครับผม ถือว่าผ่านแล้วครับ
วันเนี้ยมันยอมท้าทายอยู่แล้ว
ดูเอานะครับดูเอานะครับดูเอาเลยเองนะครับใครเป็นใคร
โดนตีหัวน็อก
ใครเป็นใครบ้างไม่รู้ครับตอนนี้
โอ้ยเนาะ โอ้
นี่ครับ เชือกอยู่ตรงนี้หมดเลยนะครับ <laughs> นี่ครับใครไม่ใจไม่รู้ ใจไม่ถึงนี่ทำไม่ได้นะครับอย่างนี้
เอาต่ำๆหน่อย
มัดไว้ที่เดียวกันเลยครับ
ไอ้ต้นยูคาเนี่ยมันมันจะตายนะ
โน่นครับ
ถอนไปตั้งโคนเลยนะ
จับจะลุงเลย
สี่ตัวมัดอยู่ที่
ทั้งลูกลงคอยไหมเออ
โคนต้น มัดที่เดียวกันครับสี่ตัว
เอาไก่จริงๆอย่างที่หัวขาดหันไปอ่ะ เอาปล่อยปล่อยปล่อยไป เฮ้ย
เจ้าของ
ข่าวของวีหรือเปล่าเนี่ย
เออ เดี๋ยวเดี๋ยว
ยาววะปะ กลัวมันจะประกบตัว
ให้มันคุยกันเองครับตรง
ลุงทำแบบเนี้ยน่ะ
ไหนเอาสูตรป่ะโจดิ
นะอะไร
เอาสูตรไหนอ่ะ
เอาหมดเลย
เหมือนลุงบัตรทำอะไรอย่างเงี้ย
เอาร้อยห้าสิบหน้า อ่าเติร์เอาโทรศัพท์มา
เดี๋ยวเดี๋ยวโทรศัพท์มาให้นะ
เอาของผมมา
เอาโทรศัพท์
ได้ปะ ได้ปะไม่มีเน็ตอ่ะ
ได้มัน
มันก็เรียกเฉย
นี่สมมตินะ ผมรู้ว่าได้ตอนแรกแล้วร้อยห้าสิบอะที่ทำอยู่อ่ะ
อืม
เออเอาหารไป หนึ่งจุดหกหารเติมได้ผลลัพธ์มา
นี่เครื่องคิดเลข หก ร้อยห้าสิบ หารหนึ่งจุดหก
สถานที่บ้านค้ายนะครับหนองนาลอก เดิมครับ
เก้าสิบสามจุดเจ็ดห้า
ที่บ้านน้ำบัตรนะครับบ้านเซียนบัตรนะครับ